สุดยอดไปเลยครับสำหรับทัพเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับหลังจากที่ถล่มเอาชนะคิตฉีจากฮ่องกงไปถึง 4-0 ครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกบอล AFC Champions League ได้เป็นครั้งแรกในบริษัทของสโมสรซึ่งหนึ่งในเตะที่ทำผลงานโคตรเทพนะครับนั่นก็คืออิคซาน ฟานดี้ขณะที่ภาพรวมของเกมนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมครับพร้อมแล้วลุย
ไม่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยต้องผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับทัพเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดหลังจากที่เอาชนะคิตฉีจากฮ่องกงไปได้อย่างขาดลอยครับโดยการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC Champions League ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้นะครับ2ปีติดต่อกันพบกับคิตฉีครับจอมแสบของสโมสรไทยนะครับจากฮ่องกงซึ่งเกมนี้ข่าวดีนะครับของ BG นั่นก็คือการได้อเดตูเยสครับปากกันหลังจอมเก่า comeback ฟิตกลับมาลงสนามเป็น 11 ตัวจริงคู่กับทางอิลฟาน ฟานดี้อีกครั้งนะครับขณะที่แดนกลางก็ยังคงเป็นคู่เดิมครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลรวมไปถึงสารัชอยู่เย็นส่วนตัวรุกครับวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญปฐมพลเจริญนนาภิรมย์ครับคอยเติมเกมริมเส้นนะครับส่วนคู่กองหน้าเป็นธีรศิลป์ แดงดาแล้วก็อิคซาน ฟานดี้ครับรูปเกมนะครับในครึ่งเวลาแรกต้องบอกว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดเหนือกว่าเยอะเลยนะครับมีโอกาสลุ้นทำประตูหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ทำไม่ได้ต้องรอถึงนาทีที่34นะครับจากความผิดพลาดของแนวรับครับบอลยาวของทางสารัชอยู่เย็นครับเลยไปถึงวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญครับฉวยโอกาสแล้วก็ยิงเข้าประตูง่ายๆครับเป็นประตูขึ้นนำเมื่อขึ้นนำแล้วนะครับเกมของ BG ก็เล่นได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับเกมรุกอันหลากหลายของเดอะแรบบิทก็มาได้ประตูขึ้นนำ 2-0 นะครับจากการยิงสุดสวยในนาทีที่ 39 ครับจากอิคซาน ฟานดี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการยิงระดับ world class เลยนะครับเมื่อเขาได้บอลก่อนที่จะตะลุยครับแล้วก็ยิงด้วยขวาข้างถนัดครับเสียบตาข่ายอย่างงดงามครับประตูนี้ก็ถือว่าเป็นประตูระดับเอเชียเลยนะครับเพราะว่าการเลี้ยงผ่านแนวรับของคิตฉีนะครับที่แข็งแกร่งก่อนที่จะเลี้ยงตัดเข้าในยิงด้วยความรุนแรงนะครับแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาข้างถนัดเนี่ยความแรงของบอลนะครับบทสิทธิ์ที่ทางผู้รักษาประตูของคิตฉีครับจะรับไว้ได้ซึ่งสกอร์ดีนะครับเป็นสกอร์เดียวที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับกลับมาเล่นต่อในครึ่งหลัง BG ก็ผ่อนเกมลงไปนะครับโดยเฉพาะการลงไปตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับเร็วนะครับก่อนที่จะมาได้ประตูที่3นะครับในช่วงกลางครึ่งหลังครับจากการยิงของธีรศิลป์ แดงดาประตูนี้ก็เป็นประตูที่11นะครับของเจ้าตัวในศึกฟุตบอล AFC Champions League แล้วก็คนที่จ่ายให้กับธีรศิลป์ก็เป็นเดียโก้ ลุยซานโตนะครับลงมาในสนามไม่กี่นาทีนะครับก็สามารถทำแอสซิสต์ได้เลยนะครับโดยเดียโก้ลงมาแทนอิคซาน ฟานดี้นั่นเองครับจากนั้น BG ก็ลงไปแพ็กเกมรับแน่นเลยนะครับแล้วรอจังหวะสวนกลับเร็วจนกระทั่งช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 88 ฉัตรมงคลทองคีรีนะครับก็มาทำประตูปิดท้ายครับหลุดไปยิงลอดขาผู้รักษาประตูคิตฉี พาทีมนำ 4-0 แล้วก็เป็นสกอร์ที่เกิดขึ้นในเกม 90 นาทีนะครับก็ถือว่า BG เอาชนะคิตฉีไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งภาพรวมของเกมนี้อย่างที่บอกไปว่า BG เหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมมันนิ่งขึ้นในวันนี้ก็เพราะการได้อันเดียตูเยสกลับมานะครับการได้อันเดียตูเยสกลับมาเนี่ยก็ทำให้แนวรับของ BG นิ่งแล้วก็ทำให้งานของอีฟานฟานดี้เนี่ยน้อยลงไปนะครับเพราะว่าฟานดี้ก็จะเป็นตัวชนด่านแรกนะครับในการดวลกับเดยันดัมยาโนวิชนะครับกองหน้าตัวเก๋าของทางคิตฉีนะครับแล้วก็ทำให้ลูกกลางอากาศนะครับของ BG เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจุดเด่นของดัมยาโนวิชเนี่ยก็คือการเล่นลูกกลางอากาศแล้วก็การพักบอลนะครับเมื่อได้ตุเยสกลับมาเนี่ยก็ทำให้กองหน้าร่างยักษ์วัย 41 ปีดิเล่นลำบากเลยนะครับก็ถือว่าการได้ตุเยสกลับมาในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์เนี่ยก็ทำให้กองหลังแน่นเมื่อกองหลังแน่นแล้วก็มีตัวเปิดบอลยาวดีๆอย่างตุนเยสนะครับก็ทำให้เกมจากแดนหลังมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนอกจากนี้นะครับนักเตะที่มีส่วนร่วมกับเกมแล้วก็มีบทบาทไม่น้อยนั่นก็คือวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญครับวรชิตแสดงเห็นแล้วนะครับว่าเขาสลัดคำว่าดาวรุ่งตลอดกาลทิ้งไปได้แล้วนะครับเขาเล่นได้อย่างนิ่งแล้วก็ประสานงานกับคู่กองหน้าไม่ว่าจะเป็นอิกซานแล้วก็ธีรศิลป์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีส่วนช่วยให้ทีมได้ประตูขึ้นนำอีกด้วยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมแม้จะไม่หวือหวานะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยประสิทธิภาพจริงๆนะครับสำหรับทางวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญขณะที่อิคซาน ฟานดี้ยิงแบบนี้เขาเรียกว่ายิงเรียกราคาเลยนะครับการจบสกอร์ของเขายังคงเฉียบขาดมากแล้วก็การยิงในระดับเอเชียต่อเนื่องแบบนี้ไม่แน่บรรดาทีมในเอเชียครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นอาจจะจ้องตาเป็นมันเตรียมดึงตัวไปร่วมทีมเลยก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีมากๆแล้วก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับขณะที่อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือเดียโก้หลุยส์ซานโตนะครับสามารถลงมาเปลี่ยนเกมแล้วก็มีส่วนทั้ง2ประตูในครึ่งหลังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายให้กับทางธีรศิลป์ แดงดานะครับยิงประตูง่ายๆแล้วก็ประตูปิดท้ายที่ฉัตรมงคลทองคีรีได้ก็มาจากการจ่ายบอลทะลุช่องของเดียโก้อีกด้วยนะครับ BG ชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับมีทั้งความสดความเก๋าแล้วก็มีจังหวะจะโคนที่ดีมากๆก็ถือว่าการผ่านทะลุไปถึงรอบ8ทีมสุดท้ายก็ถือว่าทำให้ทีมมีความมั่นใจแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เพียบเลยนะครับส่วนรอบต่อไปรอบ8ทีมสุดท้ายก็คงไม่ต้องกลัวใครแล้วนะครับขุมกำลังแกร่งแบบนี้ทุกตำแหน่งแล้วก็ความมั่นใจเพียบแบบนี้นะครับก็หวังว่า BG จะไปไกลกว่านี้นะครับด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งแบบนี้นะครับก็หวังว่า BG เนี่ยจะไปไกลกว่ารอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นรอบ8ทีมก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะเจอกับใครนะครับแล้วก็คู่แข่งของพวกเขาจะแกร่งแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการจับสลากประกบคู่ครับจะมีขึ้นในวันที่ 20 สิงหาคมนี้นะครับส่วนการแข่งขันในรอบ8ทีมก็จะแข่งขันต่อเนื่องเลยครับไปฟาดแข่งกันในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะครับก็สามารถติดตามรับชมและก็เชียร์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดหนึ่งเดียวของประเทศไทยในศึกฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้ครับก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จถ้าหากมีโชคเข้าข้างเล็กน้อยนะครับโอกาสที่จะเห็นทีมจากประเทศไทยคว้าแชมป์ฟุตบอล AFC Champions League ก็มีเช่นเดียวกันครับ